สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 ทำไมคุณถึงเลือกเส้นทางที่ยากที่สุดในจักรวาล เรามีความสนใจอย่างมากในการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษยชาติ เพราะคุณกำลังช่วยให้เรามีประสบการณ์ที่เราไม่สามารถมีได้หากไม่มีคุณ เรามีความสุขมากที่ได้เป็นพยานในเส้นทางของคุณ และมีส่วนร่วมในฐานะผู้ช่วยเหลือที่เราเป็น เราอยากให้คุณทุกคนรู้ว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี เราต้องการให้คุณตระหนักว่าที่จริงแล้วคุณกำลังฝันถึงความเป็นจริงนี้ และเราขอเชิญให้คุณพิจารณาว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นเป็นอย่างไร พวกเขากำลังใช้เส้นทางที่ยากที่สุดในขณะนี้ และนั่นหมายความว่าพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ มีเพียงผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะยอมรับความท้าทายเช่นคุณ พวกคุณทุกคนได้รับความช่วยเหลือจากเรา เพราะเราตระหนักในสิ่งนี้ เพราะเรารักคุณ และเพราะเรามองว่าคุณคือการสร้างโอกาสสูงสุดสำหรับการขยายตัวในจักรวาลนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก ถ้าคุณลองคิดดู เพราะทุกสิ่งที่คุณสัมผัสที่นั่นทำให้จักรวาลเสนอโอกาสมากขึ้น ให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในนั้น และคุณจะได้สัมผัสกับทุกสิ่งที่คุณสร้างขึ้นในอนาคต เราต้องการช่วยให้คุณได้สัมผัสกับสิ่งที่คุณกำลังสร้างในไม่ช้าก็เร็ว และนั่นคือเป้าหมายของเราเช่นกัน เราต้องการให้คุณสนุกกับการเดินทาง และเราต้องการให้คุณผ่อนคลายในการขยายจิตสำนึกของคุณ แต่เราต้องการให้คุณเพลิดเพลินไปกับการสร้างสรรค์ของคุณ ที่บางครั้งรู้สึกเหมือนอยู่ในอนาคตอันไกลโพ้นสำหรับพวกคุณบางคน การสร้างสรรค์ของคุณเหล่านี้อยู่ร่วมกับคุณในเวลานี้ และเมื่อคุณมีความเชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้น คุณก็สามารถทำของคุณได้ จากนั้นคุณจะสามารถดำเนินชีวิตโดยไม่ต้องกังวลว่าอาการเหล่านี้จะมาถึงคุณหรือไม่ คุณอยู่ในที่นั่งคนขับอย่างแท้จริง ตามที่เป็นผลงานของคุณ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน ใช่มีกรรม และใช่มีสัญญา แต่บรรดาผู้ที่ได้รับการออกอากาศนี้ขณะนี้ ได้มีชีวิตอยู่นานพอที่จะล้างกรรมส่วนใหญ่ของคุณ และได้เสร็จสิ้นส่วนใหญ่ของสัญญากรรมของคุณ ถ้าไม่ทั้งหมด ดังนั้น ในฐานะสิ่งมีชีวิตในมิติที่ 4 คุณเป็นผู้กำหนดสิ่งที่คุณจะประสบต่อไปด้วยความรู้สึกของคุณ วิธีที่คุณสั่นไหว สิ่งที่คุณมุ่งเน้น และสิ่งที่คุณเชื่อ ข้อความหนึ่งที่เราไม่สามารถเครียดได้มากพอคืออยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง และยอมรับความช่วยเหลือที่มาจากอาณาจักรที่สูงกว่าด้วย เพราะความช่วยเหลือนั้นไม่ได้เกิดจากการที่เราคิดว่าคุณไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคุณเอง ความช่วยเหลือมาเพราะเราชอบช่วยเหลือ และต้องมาจากที่ไหนสักแห่งเมื่อคุณร้องขอ การขอความช่วยเหลือเป็นการแสดงออก มันคือการสร้างของคุณ เป็นความร่วมมือ เป็นโอกาสที่เราจะได้เชื่อมต่อกับคุณ และเป็นโอกาสสำหรับคุณในการเชื่อมต่อกับเรา และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อีกมากมายในอาณาจักรมิติที่สูงขึ้น มันทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้น ในฐานะครอบครัวจักรวาลสากล และทำให้เราทุกคน ใกล้ชิดกันมากขึ้น ทั้งจักรวาลใกล้ชิดกับแหล่งที่มามากขึ้น ในขณะที่เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง โดยแสร้งทำเป็นว่าเราไม่ใช่ ทำให้มันทั้งหมดในขณะที่เราดำเนินตามจุดประสงค์ของการมีประสบการณ์ เราแค่ต้องการเตือนคุณอย่างสม่ำเสมอว่า นี่คือจักรวาลแห่งเจตจำนงเสรี และคุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะประสบกับอะไร และไม่ได้ทำอะไร เรามีความสุขมากที่ได้เดินร่วมทางไปกับคุณ และแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับการส่งสัญญาณเหล่านี้เป็นประจำ โปรดทราบว่าเรายังอยู่กับคุณ และคอยดูแลคุณ เรารักและชื่นชมคุณ และจะอยู่กับคุณตลอดการเดินทาง กลับไปหาพระผู้สร้างนี้